ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนโดนลักพาตัว ฝันเห็นคนโดนลักพาตัวเนี่ยนะ ท่านน่ะจะรวยมากเลยนะ แต่ก็เหมือนมีคนน่ะ จะมาทำให้ท่านเนี่ย เดือดร้อน มีคนต้องการจะเอาชนะท่านน่ะ ฝันว่ามีคนโดนลักพาตัวเนี่ย เหมือนกับว่ามีคนน่ะ อิจฉาริษยา มีคนพยายามอยากจะเอาชนะ มีคนพยายามที่จะเอาชนะท่าน คุณควรจะทำบุญ ควรจะทำบุญ คุณควรจะไปทำบุญให้กับเนี่ย คุณควรจะไปทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว คุณควรจะไปทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว นางฟ้าประจำตัว เทพประจำบารมี คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานและจะ เนี่ย มันเป็นสิบเหรียญเลย ธุรกิจการงานของคุณ ธุรกิจการงาน การทำการค้าจะเจริญก้าวหน้า ท่านจะมีชื่อเสียง ท่านจะมีชื่อเสียงแล้วก็จะได้เงินก้อน ควรจะรีบไปทำบุญน่ะ ให้กับเทวดา และไพ่เนี่ยมันตรงกันเนี่ย เหมือนมีคนน่ะต้องการที่จะเอาชนะท่าน ซึ่งทำให้ท่านเนี่ย โกรธมาก โกรธสุดๆด้วย มีคนพยายามจะเอาชนะท่านนะคะ แล้วก็เขาอ่ะจะมาพูดจาดูถูกอ่ะ ทำให้ท่านเนี่ยเสียใจหรือมาพูด พูดจาเหน็บแนม พูดแซะ พูดเหน็บแนมอะค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเลขนำโชคนะคะ เลขเก้าค่ะ เลขสองค่ะ เลขนำโชค เก้าสองสองเก้า เก้าสองสองเก้าค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ ก็ฝันว่าเห็นคนโดนลักพาตัวเนี่ยถือว่าดีค่ะ จะรวย แต่ก็เหมือนจะมีคนน่ะมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ไม่ต้องคิดมากให้ตั้งใจทำงานหาเงินจะดีกว่าค่ะ